สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรข้าวแต๋นน้ำใบเตย สูตรข้าว 1 กิโลกรัมทำง่าย ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำข้าวสารเก่านะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นข้าวเก่านะ เพราะจะทำง่ายกว่าข้าวใหม่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวจนสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแช่ข้าวไว้ในน้ำแบบนี้ข้ามคืนค่ะ เพราะวันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวเก่านะคะ ต้องใช้เวลานานหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำน้ำใบเตยก่อนค่ะ อันนี้ก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เวลานำไปปั่นจะได้ปั่นง่าย ตอนนี้ก็ได้หั่นใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำใบเตยไปปั่นกันเลย ในส่วนของใบเตยเราจะใส่ลงไปปั่นทีเดียวค่ะ แต่ในส่วนของน้ำเราจะใส่ลงไปนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะกดปั่นไปจนกว่าใบเตยของเราจะละเอียดดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นใบเตยละเอียดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตยไปคั้นเอาเฉพาะน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้คั้นเอาน้ำใบเตยได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ข้าวไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ลักษณะข้าวก็จะมีความบวมน้ำขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำข้าวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ พอล้างข้าวสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวใส่หวดแบบนี้ แล้วก็นำมานึ่งค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ข้าวลงไปนึ่งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้ออบไว้แบบนี้ เพื่อให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนึ่งข้าว 15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำข้าวมากลับด้านกันค่ะ สาเหตุที่เรานำข้าวมากลับด้านนะคะ ก็เพื่อต้องการให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ พอกลับด้านข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะนำไม้มาเกี่ยแบบนี้นะคะ เพื่อให้ข้าวแตกกระจายออกค่ะ ทำแบบนี้ก็จะทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อ แล้วก็นึ่งต่ออีก 15 นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอให้ข้าวนึ่งครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนน้ำใบเตยกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งหม้อค่ะ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดง หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้ค่ะ จากนั้นใส่เกลือ น้ำใบเตยเข้มข้น ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีน้ำใบเตยก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะเปิดแก๊สค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะ แล้วก็คนไปเล็กน้อยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดี เราก็จะต้มต่อไปจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำใบเตยมาจนเดือดแล้วนะคะ ก็มีกลิ่นหอมใบเตยที่ชัดเจนแล้วค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหาร เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ ลงไปผสมค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ในส่วนของสีผสมอาหารใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวไปมูนกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยเล็กน้อย ต่อไปเราก็จะนำน้ำใบเตยที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาเทผสมกับข้าวที่ยังร้อนๆแบบนี้ค่ะ การที่เราใช้ข้าวที่ยังร้อน และน้ำต้มใบเตยร้อนๆแบบนี้ผสมกันนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราผสมข้าวเข้ากันได้ง่ายค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวเม็ดข้าวของเราก็จะหลุดออกจากกันง่ายดายมากค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะ จะต้องทำอย่างเร็วมือค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ ให้เราบี้เม็ดข้าวให้หลุดออกจากกันให้หมดค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้ถ้าเราไม่รีบแยกเม็ดข้าวให้หลุดออกจากกันนะคะ เวลาข้าวเย็นตัวมาก็จะทำยากค่ะ และที่สำคัญเลยถ้าตัวเม็ดข้าวจับตัวกันเป็นก้อน เวลาเรานำมาขึ้นรูปนะคะ ก็จะทำยากค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกเม็ดข้าวจนหลุดออกจากกันดีแล้วนะคะ ลักษณะเม็ดข้าวก็จะประมาณนี้เลย ส่วนในขั้นตอนข้าวของเราหลุดออกจากกันดีนะคะ ก็จะทำให้เม็ดข้าวของเราได้ดูดซึมเอาส่วนผสมเข้าไปได้ง่ายค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นงาดำดิบ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นงาขาวก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูค่ะ การที่เราใส่ผงฟูลงไปด้วย ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราฟูตัวแล้วก็กรอบมากค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมข้าวมาจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะพักข้าวไว้ 15 นาที เพื่อให้เม็ดข้าวได้ดูดซึมเอาส่วนผสมต่างๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เม็ดข้าวของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำข้าวออกมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ส่วนพิมพ์ที่ใช้ทำข้าวแต๋นวันนี้เราก็ใช้เป็นพิมพ์ท่อ PVC ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 3.5 นิ้ว ความหนาบางก็จะอยู่ที่ 1 มิลค่ะ ต่อไปเราก็จะวางเรียงพิมพ์ใส่ลงไปในถาดที่เราจะนำไปตากค่ะ ในส่วนของตัวพิมพ์นะคะ แนะนำให้แช่น้ำไว้ด้วยค่ะ เพื่อกันตัวเม็ดข้าวติดพิมพ์ ในส่วนของข้าวเราก็จะแบ่งออกมาทำนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแผ่นข้าวแต๋นกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะหยิบข้าวนะคะออกมา จากนั้นก็กระจายข้าวให้ทั่วพิมพ์เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนในการทำแผ่นข้าวแต๋นนะคะ แนะนำอย่าทำแผ่นหนาเกินไป แล้วก็อย่าทำแผ่นบางเกินไปค่ะ เพราะถ้าแผ่นบางเกินไปก็จะทำแผ่นของเราแตกแล้วก็หักง่าย และถ้าแผ่นข้าวแต๋นเราหนาเกินไปก็จะทำให้เรากดทับข้าวของเรานะคะ แน่นเกินไปก็จะทำให้เวลานำมาทอด แผ่นข้าวแต๋นของเราก็จะไม่ฟูค่ะ พอกระจายเม็ดข้าวออกจากกันดีแล้วนะคะ เราก็จะกดแผ่นข้าวของเราเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่ากดแรงนะ ถ้ากดแรงเกินไปก็จะทำให้ข้าวของเราอัดแน่นเกินไปค่ะ เวลานำมาทอดแผ่นข้าวของเราก็จะไม่ฟูนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนการทำแผ่นข้าวแต๋นนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ให้เราหัดทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็เก็บประสบการณ์ของตัวเองไปเรื่อยนะคะ ในส่วนของแม่ครีมนะคะ ก็ได้ทำแผ่นข้าวแต๋นบ่อยค่ะ ก็จะเก็บประสบการณ์จากตัวเองนะคะ ก็คือถ้ากดแผ่นข้าวหนาเกินไปนะ เวลานำมาทอดแผ่นข้าวก็จะไม่ฟูค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะใช้น้ำหนักมือให้พอดีนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเกลี่ยข้าวของเราให้ทั่วพิมพ์ค่ะ พอทั่วพิมพ์นี้แล้วเราก็จะใช้มือนะคะ กดลงไปเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนการกดแผ่นข้าว เราก็กดแผ่นข้าวเพื่อต้องการให้เม็ดข้าวจับตัวกันดีค่ะ พอเราทำแผ่นข้าวจนเต็มถาดแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะพิมพ์กันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราทำอย่างเบามือค่ะ เพื่อกันตัวเม็ดข้าวแยกตัวนะ พอเราแกะออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำพิมพ์ไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แกะพิมพ์ข้าวแต๋นออกไปหมดแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวแต๋นไปตากแดดกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นำแผ่นข้าวแต๋นของเราออกมาตากแดดแล้วนะคะ เราก็จะตากแดดจัดๆแบบนี้นะคะ ถึงตอนเที่ยง พอถึงเที่ยงเราก็จะมาเก็บไปกลับด้านค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำข้าวแต๋นต่อจนกว่าข้าวของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ เราก็จะนำข้าวแต๋นมากลับด้านกันนะคะ ลักษณะข้าวแต๋นของเรานะคะ ก็จะแห้งเฉพาะด้านหน้า เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ จุ่มน้ำเพื่อไม่ให้เม็ดข้าวติดไม้พายนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไม้พายแซะลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ การที่เรานำแผ่นข้าวแต๋นมากลับด้านในตอนเที่ยงแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้แผ่นข้าวแต๋นของเราไม่แตกง่ายค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้นะคะ การที่เรานำแผ่นข้าวแต๋นมากลับด้าน แผ่นข้าวแต๋นของเราก็จะแห้งเสมอกันดีทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กลับด้านแผ่นข้าวแต๋นของเรานะคะ เสร็จไป1ถาดค่ะ ก็เหลืออีก1ถาดนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ และที่สำคัญต้องทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อกันเม็ดข้าวหลุดหรือว่าแตกออกจากกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กลับด้านแผ่นข้าวแต๋นของเราเสร็จทั้ง2ถาดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตากแดดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตากแดดจะจัดไว้แบบนี้ทั้งวันนะคะ พอตกตอนเย็นเราก็จะมาเก็บแผ่นข้าวแต๋นค่ะ แล้วก็พอเก็บเสร็จพรุ่งนี้เช้าเราก็จะนำแผ่นข้าวแต๋นออกมาตากกันอีกรอบ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราก็จะนำแผ่นข้าวแต๋นออกไปตากแดดอีกรอบค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ระยะเวลาในการตากอยู่ที่2วันนะคะ โดยการตากแดดจะจัดค่ะ ส่วนระยะเวลาในการตากแดดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของแผ่นข้าวของแต่ละคนด้วยนะคะ ของเราก็จะมีความหนาบางประมาณนี้ ก็จะใช้ระยะเวลาตากแดดอยู่ที่2วันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวแต๋นของเราครบ2วันแล้วนะคะ แผ่นข้าวแต๋นก็แห้งดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเก็บไว้ในภาชนะ แล้วก็นำถุงมาคลุมไว้ ปิดไว้ให้สนิทนะคะ เพื่อกันแมลงต่างๆเข้ามารบกวนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำแผ่นข้าวแต๋นน้ำใบเตย สูตรนี้ทำง่าย รับประกันความฟูกรอบอร่อยค่ะ โอเคนะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ